สำหรับน้องๆนักตะกร้อมือใหม่ ที่ชอบในการเล่นตะกร้อ ผมอยากจะมาบอกให้น้องๆได้รู้ว่า ถ้าน้องๆอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าน้องๆจะก้าวข้ามความเป็นนักตะกร้อมืออาชีพ นักตะกร้อทีมชาติ หรือนักตะกร้อโรงเรียน และขั้นต่อไปสิ่งที่น้องๆจะต้องทำนั่นก็คือ
Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. 'Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward.
สวัสดีครับพบกับผมคุยหลังคลิปกับทางช่อง Narong Channel
Now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday.
ตอนนี้นะครับผมก็มาถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกนะครับ ก็จะมีต้นไม้อะไรนะครับอยู่หลังบ้านนะครับผมโอเคครับสำหรับน้องๆนะครับที่จะก้าวข้ามความเป็นมืออาชีพนะครับของน้องๆนักตะกร้อมือใหม่ทุกคนนะครับที่ทำการฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ แต่ยังเหลือสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่น้องๆจะต้องไปค้นคว้าหาเอานะครับผมหากับใครนะครับ เวลาน้องๆนะครับซ้อมตะกร้อนะครับ สิ่งที่น้องๆจะต้องนึกถึงเป็นสำคัญเลยนั่นก็คือลายและสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับ สไตล์การเล่นของตัวเอง ถ้าน้องๆชอบเดี่ยวนะครับ หลังคอร์ตเรามีสไตล์เป็นของตัวเอง การเล่นของตัวเองครับ พยายามอย่าไปลอกเลียนแบบใครนะครับ หาเทคนิคนะครับ หรือว่าเอาไปศึกษาเทคนิคในที่ต่างๆ หรือในคลิปก็ได้นะครับนำมาประยุกต์ใช้นะครับนำมาประยุกต์ใช้เดี๋ยวเราก็ทำได้นะครับ ศึกษานะครับ พอเราอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ความคิดเราก็จะมา เราก็จะดูเทคนิคคนนั้นคนนี้นะครับผม
Say, speak your mind before your grave, 'cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different.
ผมก็จะมาบอกหลังจากที่น้องๆนะครับ อยากจะเป็นมืออาชีพนะครับอย่างเช่น อยากเป็นนักตะกร้อนักเรียนอยากเป็นตะกร้อนักศึกษา อยากเป็นตะกร้อมหาลัย อยากเป็นตะกร้อลีกถึงขั้นระดับเยาวชนทีมชาตินะครับ หลังจากที่น้องได้ทำการฝึกนะครับ ฟิตร่างกายพื้นนะครับ การเล่นอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยหมดที่เหลือก็ค่อยๆไต่ไปทีละนิดทีละนิดแล้วสิ่งที่น้องๆจะต้องไปหานั่นก็คือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เราหาได้จากที่ไหน นะครับเราไปหาตามสนามต่างๆถ้าเราไม่เตะเราก็ไปดูนะครับถ้าเราไม่ได้ลงเตะเราก็ไปดูข้างสนามว่า แต่ละคนมีเทคนิคการเล่นเล่นยังไง นะครับเราจะหาเทคนิคได้จากในสนามจริง นะครับผมสำหรับน้องๆนะครับ ที่นะครับจะก้าว ข้ามความเป็นมืออาชีพ ของน้องๆเองนะครับน้องๆต้อง ไขว่คว้ามันนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปดูในสนามแข่งต่างๆนะครับอย่าดูเพลินนะครับน้องๆต้องดูวิธีการเล่นนะครับของ รุ่นพี่ที่เขาแบบเตะระดับที่มากกว่าเรานะครับเพราะเรากำลังเริ่มอยู่ นะครับผมสิ่งที่สำคัญเลยนะครับผมบอกไว้ตรงนี้เลยนั่นก็คือประสบการณ์นะครับ จะเตะ ที่บ้านอยู่ตลอดสนามเดิมมันไม่ได้นะครับถ้าน้องๆ ไม่อะไรกับ ระดับอยากเป็นนักกีฬาถึงขั้นสูงๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าน้องๆอยากจะเป็นนักกีฬาโรงเรียนอยากนัก เยาวชนทีมชาตินะครับน้องๆจะต้อง ไปหาประสบการณ์จากสนาม อื่นนะครับ เราเตะกับเพื่อนคนนี้แล้วเราเตะจนชินนะครับจนรู้ลีลาการเล่นของเขาแล้วว่าคนนี้เล่นยังไงนะครับ น้องๆต้องไป เล่นกับคนอื่นนะครับไปซ้อมสนามที่ไปสนามอื่นนะครับ ไปเตะก็ไปเตะเดิมพันก็ได้ไม่ต้องอะไรมากนะครับแค่เราหาประสบการณ์นะครับแค่100 200ก็ได้นะครับ100 200นะครับ อย่าลืมนะครับน้องๆนะครับ ต้องไปหาประสบการณ์นอกสนามนะครับ น้องๆถึงจะก้าวข้ามความเป็นมืออาชีพได้ นะครับเพราะ ในสนาม นะครับ ในสนามที่แข่งจริงๆนะครับนอกสนามที่แข่งจริงเดิมพันมันจะต่างจากกับการที่เราซ้อมเล่นกับเพื่อน สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ พอลงไปในสนามครับ หนึ่งเลยคือตื่นเต้นนะครับ เจอประสบการณ์ของรุ่นพี่นะครับ เจอต่างๆนานานะครับเหมือน เห็นเราอ่อนอย่างเงี้ยเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยยังผ่านสนามมาไม่เยอะนะครับยังผ่านสนามมาไม่เยอะมันก็ไม่ต่างอะไรกับมวยนะครับ กีฬาทุกชนิดนะครับผมว่าก็เกือบกีฬาทุกชนิดที่ ไม่ต่างอะไรกันนะครับพอมาเจอสนามแรกสนาม2สนาม3มันตื่นเต้นนะครับพอเขา ถ้าเป็นตะกร้อถ้าเขาเห็นเราพื้นไม่ดี ตกเหมือนเราคิดว่าเราพื้นดีแต่เราตื่นเต้นนะครับแต่เราตื่นเต้น ฟาดกับเพื่อนเนี่ยโอ้ฟาดอย่างดี ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ที่สนาม ในบ้านเล่นอย่างดีเล่นอย่างเทพพื้นก็แน่นโอ้ฟาดก็แรง แต่พอมาเจอสนามจริงๆมีผู้ชมเยอะๆนะครับมีความกดดันสูงความกดดันข้างสนามคนนี้บอกคนนั้นบอก นะครับ มันจะทำให้เราตื่นเต้น นะครับ เวลาเขาเสิร์ฟมา เรารับไม่ได้ ก็มีอาจจะมีบ้างเสียงโวโวเวโวอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าคนที่ไปอยู่ข้างๆเนี่ยเขาก็แอบเล่น ข้างเรา นะครับเราก็เล่นข้างเขา นะครับผม อย่าลืมนะครับเราต้อง ไปหาประสบการณ์ข้างนอกเพื่อจะลดความตื่นเต้นเราจะได้ชินกับสนามจริงๆเวลาเราไปแข่ง นะครับผมเดี๋ยวผมฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับไปหาประสบการณ์ซะ ถ้าน้องๆอยากจะก้าวข้ามความเป็นมืออาชีพ ของนักตะกร้อ นะครับผม อย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆที่ กำลังฝึกอยู่ให้น้องฝึกต่อไปสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ การฟิตร่างกายนะครับฟิตร่างกายแล้วก็การเล่นพื้น นะครับการเล่นพื้นร่างกาย แล้วก็เล่นพื้นให้แน่นๆ เดี๋ยวน้องๆก็จะทำได้เอง นะครับที่เหลือเป็นเรื่องของ โอกาสของน้องๆแล้วล่ะครับที่น้องๆจะ หาประสบการณ์ได้จากที่ไหน นะครับอย่าลืมนะครับผมฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับน้องๆที่จะอยากจะเป็นนักตะกร้อมืออาชีพ นะครับผม แต่ถ้าน้องๆอยากจะไป เตะกระจอกกระจอกกระแจ๊ก ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เตะเล่นๆนะครับออกกำลังกายก็ผมไม่ได้ว่านะครับอันนี้ผมมาพูดใน เผื่อน้องๆนะครับอยากจะ ผ่านมันให้ได้จากระดับนี้ไปถึงระดับนี้จากระดับนี้ไปถึงระดับนี้ นั่นเราก็แค่หาโอกาสให้ตัวเองนะครับ โอเคครับสำหรับคุยหลังคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ สไตล์แบบนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับ คุยหลังคลิป กับทางช่อง Narong Channel ของผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรต่อ นะครับผม ก็ ขอบคุณสถานที่นะครับดอกไม้นะครับแล้วก็ โต๊ะไม้หินอ่อนของเรานั่นเองนะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพบกับผม Narong Channel สวัสดีครับ
You bleed out, listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, just yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward.